จังหวะครับเตะซ้ายโอ้โหลูกเตะซ้ายนะครับโดนไปนี่หน้าหยีแล้วก็รวดหยุดสถิติชนะรวด8ไฟของน่ารักได้นี่เดินขยับเข้ามาเป็นมวยซ้ายนะครับเตะซ้ายมา แหมจะต่อยซ้ายครับ ดันหน้าขวางแทงครับโอ้โหเตะลูกนี้เตะสูง
อาจจะคนไทยด้วยกันนี่ก็ป่าบทเริ่มจะมีจุกครับ โอ้หันข้างครับโอ้หล่นไปแล้วครับกรรมการชยุทธนับเลย
ถือว่าเป็นนับแรกเลยนะครับตอนนี้น้องน้ำซ้ายขยับจะออกยังไม่มีจังหวะครับเตะซ้ายโอ้โหลูกเตะซ้ายนะครับโดนไปนี่หน้าหยีแล้วก็ร่วงลงไปอีกครั้งแล้วครับน้องน้ำครับ
โอ้จบเลยครับในยกที่1ครับเป็นชัยชนะของน่ารักไฟที่9ติดต่อกันนะครับ โอ้
ไปครับ ไปดูภาพช้ากันเลยครับ
นี่ครับจังหวะ เข้าวงในนะครับแล้วก้านคอครับแม่ ตรงนี้นี่ก็เริ่มจะทำลายความ มั่นอกมั่นใจครับแล้วก็นี่ครับส่งร่างลงไปครับ แข้งซ้ายแล้วต่อยหมัดครับนี่คือช็อตปิดเกม นี่ครับต่อยซ้ายครับเข้าใบหน้าครับ ไม่ไหวจริงๆครับทางด้านน้องน้ำ นี่โดนศอกนี่ก่อนนะครับโอ้โหนี่ศอกตรงนี้นี่เราไม่เห็นนะครับ โอ้แต่โดนเต็มๆนะครับศอกนี้
โอ้แทบจะหลับเลยนะครับดูกันหนึ่งมุมเลยครับหักปั๊บเข้าไปครับ สุดคามุมเลยครับน้องน้ำ
35 วิของยกที่1นะครับเราได้ผู้ชนะ นักชกจากกาฬสินธุ์ครับน่ารัก หนุ่มพรเทพนะครับหรือว่าเกียรติรวมพลังชัยครับก็เป็นฝ่ายชนะน็อก คู่ต่อสู้ไปได้ครับขวาชัย9ไฟติด